สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Hungry Dragon กันนะครับ มังกรจอมตะกะ โอเค เกมนี้เป็นเกมแนวแบบว่าเอ่อไล่กินทุกอย่างในแมป อ่าคล้ายๆพวกงูอะไรพวกเนี้ย เกมงูเกมอะไร อ่าตอนนี้ผม ได้เอ่อมังกร มังกรไซส์ S อยู่นะฮะ เป็นมังกรไอเคฮะ ไซส์ M ยังไม่ปลดล็อกนะต้องใช้เพชร เยอะพอสมควร อ่าโอเค เดี๋ยวเราวันนี้จะมาเล่นไอเคเนี่ยแหละ ไอเคบิน โอเค ไปกันเลย อ่า มาละมา เริ่มจากกินแกะก่อนเลย กินเข้าไป กินเข้าไป อุ้ย เจอเจ้า มนุษย์ยักษ์ อืม ต้องโจมตีหลายที ประมาณสามทีถึงจะตายฮะอ๋อมีร่างทองด้วย ร่าง ร่างทองนี้รู้สึกจะได้เหรียญนะฮะ อ่า เดี๋ยวผม โจมตีมันก่อน เจ้ามนุษย์ยักษ์ อืม ทำไมมันมืดเนี่ย เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน เออ เอ้า ทำไมมันทะลุเนี่ย ขออีกที อืม โอเค เรียบร้อย ไป นี่ไล่กินนก กินแมลง กินอะไร กินไปเรื่อยเปื่อย นี่ทุระเบิดอย่าไปโดนฮะ เดี๋ยว จะเสียพลัง เฮ้ย เจ้าหมู เจ้าหมู เจ้าหมูบิน นี่ได้เพชรมาแล้ว อืม กินให้หมด กระตงกระต่าย แต่กินได้แค่ไอ้ไซส์ S นะฮะ ไซส์ M ยังกินไม่ได้เพราะ คนละขนาด ไซส์ ไซส์ M นี่ต้องคือปลดล็อก มังกรไซส์ M ก่อนถึงจะกินได้นะ กินตอนนี้กินได้แค่ไซส์เล็กอย่างเดียว ไซส์ S อ่า เรากินไปเรื่อย กินไปเรื่อย นก แล้วก็ลงมาที่ หมู่บ้านนี่ อะไรกินคนกินวัว อืม ยิงธนูเหรอ อืม กินหมดไล่กินให้หมด กินให้หมดทั้งหมู่บ้าน อืม สแต็กเต็มแล้วก็พ่นไฟได้ นี่ เผาให้หมด เผาให้หมดอย่าให้เหลือ อืม เผาให้หมด เผาให้หมด พึบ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  อืม สแต็กหมดละ โอเค ค่อยๆกินเรื่อยๆ ค่อยๆหาสมบัติ อ่า อืม ติดพิษ เจ้าแมงมุมไซส์ M เนี่ย กินไม่ได้ กินพวกนกไปก่อน กินเล็กๆ ตัวเล็กๆ อ่า เดี๋ยวเราก็ลงไปสำรวจข้างล่างกัน มีอะไรบ้าง อืม อ่า เจ้าแมงมุมมานี่ มาให้กินซะดีๆ นี่อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย แมงมุมไฟฟ้าเหรอ ช็อตนะ เดี๋ยวเราจะดำข้ามไปฝั่งนู้นกัน อุ้ย มันเลือดเราจะหมดแล้ว โผล่มาฝั่งนี้ โอเค กินมนุษย์ก่อนเลย อืม เจ้ามาทำอะไรตรงนี้นี่ จะไม่กลัวไอ้เคบินหรือไง โอ้มีพิษด้วย ดอกไม้พิษอยู่ข้างบน เลือดเราเหลือครึ่งหลอดแล้ว จะหมดแล้ว เออ เดี๋ยวเราต้องไปหากิน ของก่อน กินเพิ่มพลัง แต่นี่ลมผ่านไปไม่ได้ อีทมอแล้วฮะ เตือนแล้ว ให้กินให้มากที่สุดฮะ เดี๋ยวจะตายเอา ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบน สำรวจข้างบน เอ้ย เจอพริกแล้ว อืม เก็บสแต็กก่อน พังไป พังไป เจออะไรกินไป กินไป อืม อุ้ย เรียบร้อยฮะ กินไม่ทัน ติดพิษ ตายห่าครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มใหม่ กี้ผมไปโดน เอ่อ แมงมุมพิษหลาย หลาย หลายครั้งด้วยแหละ มันก็เลย เลือดก็เลยลดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อ่า โอเค ได้สกอร์ สองหมื่นหกพัน ฮะ ตานี้ ค่อยๆเก็บเวลไปเรื่อยๆ ไปรอบใหม่กัน มาเริ่มกันใหม่ เมื่อกี้โดนติดพิษมากไปหน่อย มาเปิดก่อนเลยดิ เจ้ามนุษย์ยักษ์ ติด ติด ติดอะไรติดหัว เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ทำไม อืม นึกว่าติดอะไร ใช่ เอ๊ะ นี่กล่องสมบัติ หลบทุ่นระเบิดไปก่อนนะฮะ อย่าไปโดน โดนนี่เลือดลดหวบเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน เมฆมีอะไรมั่ง ข้างบนมีอะไรกัน ขึ้นไปดูหน่อยดิ อืม มีกล่องอะไรเอ่ย มันจะเป็นไอเทมอะไรสักอย่าง ปึ๊บ ขอเก็บดูก่อนสิ อืม อ่า กินต่อ กินไปเรื่อยๆ อะไรกินมา แกะ นก นี่เจ้ามังกร นี่เราตัวใหญ่กว่าเว้ย เจ้านกอีลงอีแร้ง นี่ กินให้หมด กล่องนี้เปิดไปแล้วฮะ เราลงไปสำ สำรวจข้างล่างกันดู มีอะไรมั่ง แมงมุมอีกแล้ว เกลียดมากเลยแมงมุมนี่ ทำให้ติดพิษ แถวๆนี้จะอันตราย อุ้ย โอ้ย ระเบิดเต็มหัวไอ้เค ลดไปครึ่งหลอด เดี๋ยวเดี๋ยวทุ่นระเบิดเยอะจังแถวนี้ ดำดิ่งลงไปข้างล่าง อุ้ย ระเบิด อืมมังกรนะมังกรนะ ทุ่นระเบิดเยอะมากเลยแถวนี้โอ้ยเจอเมืองมนุษย์มาให้ข้ากินซะดีๆมางำงำงำจะหนีไปไหน <laughs> จะหนีไปไหน อืม เอาสแต็กเต็มพ่นไฟเผาม้า ม้าไหม้ม้า ทั้งม้าทั้งคนไหม้หมด นี่ ไอ้เควิโรธ ไอ้เคโกรธ กินให้หมด โอเคไอ้ตัวนี้มันไปหิวมา ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันนะดูมันกิน สายใหญ่เลยงับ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  นี่วัวมาใหญ่แค่ไหนก็กินเข้าไป คนมากินคนกิน กินให้หมดนี่กินให้หมดทั้งหมู่บ้าน กินไปเรื่อยๆยิงธนูใส่เหรอ ข้างล่างมีอะไรนี่ เดี๋ยวเรา ลงไปสำรวจแม่น้ำกัน อึ๊บ แมงมุมเยอะนั้นแถวนี้ทั้งวิญญาณทั้งแมงมุม อันตรายนะแถวนี้ อืมมังกรทองอืมอย่ามังกร อ่ามาถึง สถานที่ลับนะฮะ เฮ้ยมีไหเงิน ด้วยมีอะไรเนี่ยโอ้ไหเงินเต็มไปหมดเลย อุ้ยเจ้าแมงมุมอีกแล้วอุ้ย อ้อย แมงมุมเยอะจัดนะแถวนี้ ปึ๊บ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 อุ้ยตัวอะไรดิ กินไม่ได้ อืม กินไปอะนกนึก อ่าสแต็กเต็มแล้วอ่าพ่นไฟเผาให้หมด เอ๊รู้สึกแมงมุมไซส์ เอ็ม นี่เผาไม่ได้ <laughs> เหรียญ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ไอช็อตช็อตไฟฟ้านี่มันตัวอะไรกินไม่ได้มันไซส์ เอ็ม อะแต่ขนาดนี้ไม่น่าจะไซส์ไซส์ เอ็ม นะน่าจะเป็นไซส์ เอส มากกว่านะแต่มันกินไม่ได้เลยดิ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต่อ เฮ้ยเลือดเราค่อยลดไปเรื่อยๆแล้วจะหมดแล้วอุ้ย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 ต้องหากินแล้วต้องหากินแล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจะตายแล้วอุ้ยมีอะไรกินบ้างนี่ไม่มีอะไรเลยเอาตายตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะตายแล้วอุ้ยมังกร อุ้ยหนีก่อนหนีก่อนไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดเรียบร้อย ไม่รอดนะเมื่อกี้เจอมังกรไล่ด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรให้กินเลย เฮ้ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้ ถ้าอยากจะลองเล่นก็ไปโหลด เล่นได้นะครับใน Play Store ชื่อว่า Dragon Hungry นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ